วันนี้จะเป็นคำถามเกี่ยวกับภาษาอีสานนะครับ กับคณิตศาสตร์บวกกันนะครับ ภาษาอีสานคำแรกก็คือคำว่า กิ้งก่า พูดภาษาอีสานว่าอะไร
กระปอม
อ่า ทีนี้ถ้าเกิดมีพ่อค้านะครับ เขามาขายกับปอมให้น้องหนึ่งตัวห้าบาท ตัวละห้าบาทเข้าใจไหมตัวเอง
อืม
ตัวเองตัวเองเข้าใจนะสองตัว กี่บาท
ตัวละห้าบาทสองตัวก็สิบบาท
อ่า ถูกสามตัว
สิบห้าบาท
ถ้าเกิดจะซี่ตัว กี่บาท ฮะ
สี่ภาษาอีสานเขาเรียกว่าสีครับมันเป็นคำไม่สุภาพ
อ้าวเลย
พูดไม่ได้
ก็ หนึ่งตัว
ก็ไม่ขาย ก็ไม่ขาย ก็ไม่ขายไง
โอ้เป็นไงอ่ะเมียกูแม่งไอคิวร้อยแปดคิวร้อยแปดอ่ะ นึกว่าจะต่อสี่ยี่สิบบาทแล้วมึงเอ้ยกูฟักเงินเนี่ยเตรียมเงินแล้วเนี่ย เตรียมเงินแล้วเนี่ยจริง
จะบอกว่า
ยี่สิบบาทแล้วขอซี่เลยนี่
จะบอกว่าไม่ได้กินหรอก
<laughs> โอเคโอเค รอน้ำอุ่น กินขนมปังไปก่อน
ใน